ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อวันนี้ซื้อหุ้นกู้ Double A นะครับ1991 100,000 บาทนะครับหุ้นกู้ชุดที่ 1 อายุ 3 ปี 9 เดือน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.95% นะครับบุคคลธรรมดาสามารถจองซื้อได้นะครับ ซื้อ 100,000 บาทจะได้นะครับรวมอัตราดอกเบี้ยนะครับทั้งแคมเปญเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะอัตราดอกเบี้ย ตัวเนี้ยนะครับให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนด้วยนะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักหุ้นกู้ Double A กันสักเล็กน้อยนะครับก่อนจะไปคำนวณกัน โดยแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท Double A 1991 จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 2 ชุดด้วยกันชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 3 ปี 9 เดือนอัตราดอกเบี้ยนะครับ 4.95% นะครับ 4.95% ต่อปีเสนอขายไม่เกิน 1,500,000 หน่วยนะครับคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,500 ล้านบาทนะครับโดยครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 นะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนแล้วก็หุ้นกู้ชุดที่2นะครับอายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ยนะครับ 5.8% ต่อปี นะครับเสนอขายไม่เกิน 1 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,000 ล้านบาทชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2574 เสนอขายรวมนะ2ชุดด้วยกันนะครับรวมเสนอขายไม่เกิน 2,500,000 หน่วยนะครับคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 2,500 ล้านบาทนะครับโดยหุ้นกู้ทั้ง 2 ชุดนะเสนอขายผู้ลงทุนสถาบันผู้ลงทุนรายใหญ่ผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษและผู้ลงทุนประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ ผู้ออกหุ้นกู้นะครับอยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัท Double A 1991 จำกัดมหาชนปี 2567 วงเงิน 20,000 ล้านบาทนะครับเป็นโครงการหุ้นกู้ของผู้ออกหุ้นกู้จะออกและเสนอขายหุ้นกู้ภายในรอบ 2 ปีอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้นะครับ BBB 3B นะครับโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 นั่นเองผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ Go Back จำกัดบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ Merchant Partner จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ Blue Belt จำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ Financier Cyrus จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนระยะเวลาการจองซื้อ 1-4 กรกฎาคม 2567 นั่นเองนะครับ ซื้อหุ้นกู้นะครับ Double A 100,000 บาท หุ้นกู้อายุ3ปี9เดือน วิธีการคิดนะครับ คิดเหมือนการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเลยนะครับ หลักการนะ แต่เนื่องจากหุ้นกู้เนี่ยนะครับจะให้อัตราดอกเบี้ยนะครับ หรือเหมือนกับพูดง่ายๆ เหมือนแบบเป็นปันผลนะครับ ทุกๆ3เดือนนะครับ จะให้ทีหนึ่งนะ ทุกๆ3เดือนจะให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งนะครับ เพราะนั้นวิธีการคิดมันก็ต้องคิดแบบนี้ คิดซอยย่อยมาเลยนะครับ ตลอด3ปี9เดือน โดยนะครับจะยกตัวอย่างให้ดูนะ โดยปีที่1 เดือนที่1ถึง3เงินต้น 100,000 ดอกเบี้ย 4.95% จำนวนวันนะ3เดือนมัน90วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,220 บาท55 สตางค์ เดือนที่4ถึง6นะครับ เงินต้นเท่าเดิม ดอกเบี้ย 4.95% จำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,234 บาท 11 สตางค์ เดือนที่7ถึง9นะครับจำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,247 บาท 67 สตางค์ เดือนที่10ถึง12นะครับจำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,247 บาท 67 สตางค์ ปีที่2 เดือนที่1ถึง3นะครับ ดอกเบี้ยที่รับ 1,220 บาท 55 สตางค์ เดือนที่4ถึง6นะครับจำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,234 บาท 11 สตางค์ เดือนที่7ถึง9จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,247 บาท 67 สตางค์ เดือนที่10ถึง12นะครับในปีที่2จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,247 บาท 67 สตางค์ ปีที่3นะครับ เดือนที่1ถึง3นะครับ ดอกเบี้ยให้รับ 1,220 บาท 55 สตางค์ เดือนที่4ถึง6นะครับ ดอกเบี้ยให้รับ 1,234 บาท 11 สตางค์ เดือนที่7ถึง9นะครับจำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 1,247 บาท 67 สตางค์ เดือนที่10ถึง12นะครับจำนวนดอกเบี้ยที่รับ 1,247 บาท 67 สตางค์ ปีที่4ขึ้นปีที่4นะครับ เดือนที่1ถึง3นะครับ ดอกเบี้ยที่รับ 1,220 บาท 55 สตางค์ เดือนที่4ถึง6ดอกเบี้ยให้รับ 1,234 บาท 11 สตางค์ เดือนที่7ถึง9ดอกเบี้ยให้รับ 1,247 บาท 67 สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมด 18,552 บาท 33 สตางค์นะครับ อัตราดอกเบี้ยหักภาษีณที่จ่ายจริงๆมันหักภาษีณที่จ่ายณตอนที่ ให้อัตราดอกเบี้ยนะครับ ตั้งแต่3เดือนแรกแล้วล่ะนะครับ แต่นี้ผมเอามา แม็กรวมแล้วกันนะครับ หัก 15% 18,552 บาท 33 สตางค์ หัก 15% หัก 2,782 บาท 85 สตางค์นะครับ เหลือ 15,769 บาท 48 สตางค์นั่นเองนะครับ สรุปเงินต้น 100,000 บวก 10,000 บวกดอกเบี้ย 15,769 บาท 48 สตางค์ เป็น 115,769 บาท 48 สตางค์รับไปเลยนะครับ ก่อนจากการมีคำถามอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุน และความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบหรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ